สวัสดีค่ะพบกับพวกเราอีกแล้วนะคะ
ดีครับ
วันนี้ Gamyuy ค่ะณัฐการปัญญาไทยค่ะที่ปรึกษาการขายนะคะ
ปุ้ยค่ะจิรดาชินบูรณ์ที่ปรึกษาการขายสาขาสว่างแดนดินค่ะ
รณชัยซื่อตรงครับหรือโตครับที่ปรึกษาการขายอีซูซุ เฮียหวนมิลเลอร์สาขาสว่างแดนดินครับผม
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ พวกเราก็จะพาลูกค้านะคะมาชมรถค่ะ เป็นตัวรุ่น 4 ประตูยกสูงนะคะ ก็คือตัวนี้เตรียมส่งมอบให้กับลูกค้า วันนี้ลูกค้าจะมารับรถคันนี้ค่ะ
ตัวนี้เป็น Hi-Lander นะคะ เป็นเกรด Z นะคะ ตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ เป็นรุ่นเกียร์ธรรมดาสีขาวมุกเนาะ หน้าตาก็จะประมาณนี้ แล้วก็ด้านหน้าตรงนี้กระจังหน้าก็จะเป็นโครเมียมนะคะ มาพร้อมไฟหน้าแบบ Bi-LED นะคะ มีไฟตัดหมอก มีไฟเลี้ยวแยกออกมาจากโคมไฟหน้าเหมือนเดิมตามคอนเซ็ปต์เพื่อทัศนวิสัยในการมองเห็นที่ชัดเจนนะคะ แล้วก็มาพร้อมด้านข้างนะคะ ขนาดของล้อและยางนะคะ เป็นขอบ 18 นะคะ มาพร้อมยาง Bridgestone นะคะ ด้านข้างนะคะ ตรงกระจกนะคะ จะมีไฟเลี้ยวอีกหนึ่งตำแหน่งนะคะ แล้วก็ตัวนี้มาพร้อมบันไดข้างนะคะ ตัวนี้เป็นรุ่นยกสูงก็จะมาพร้อมบันไดข้าง แล้วก็ด้านในนะคะ จะเป็นเบาะกึ่งหนังแท้นะคะ โทนเบาะสีดำเป็นเบาะหนังนะคะ ตัวนี้สามารถปรับสูงต่ำได้นะคะ ปรับระดับสูงต่ำของตัวเบาะได้ แล้วก็พวงมาลัยจะเป็นหุ้มหนังแท้นะคะ มี multifunction ควบคุมเครื่องเล่นตรงพวงมาลัย แล้วก็มีระบบควบคุมความเร็วตรง cruise control นะคะ อันนี้คือโดยรวมนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของเครื่องเล่นขนาดหน้าจอจะเป็น 7 นิ้วนะคะ เกียร์เป็นเกียร์ธรรมดา ค่ะตัวนี้จะเป็นแบบเกียร์ธรรมดานะคะ ไฟหน้าสามารถปรับระดับสูงต่ำได้ตามน้ำหนักบรรทุกนะคะ จะสามารถปรับลงได้ แล้วก็ด้านหลังนะคะ ห้องโดยสารตอน2นะคะ บอกว่าจะเป็นเบาะหนังสีดำเช่นกัน แล้วก็จะมี ช่องแอร์นะคะ เพื่อความเย็นสบายสำหรับผู้ที่นั่งอยู่ในส่วนของตอนที่2นะคะ อันนี้คือภายในนะคะด้านหลังนะคะไฟท้ายนะคะจะเป็นแบบ Duosonic นะคะมาพร้อมหลอด LED นะคะตัวนี้มีกล้องมองภาพด้านหลังเวลาถอยเวลาอะไรด้วยนะคะเพื่อเพิ่มทัศนวิสัยในการมองเห็นนะคะจะได้ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นมาพร้อมกันชนท้ายนะคะแบบ2 step นะคะ step ที่1 step ที่2นะคะก้าวขึ้นสู่ด้านบนอันนี้คือโดยรวมในส่วนของ รูปลักษณ์แล้วก็ ออปชั่นของตัว Hi-Lander Grade Z นะคะตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นรถที่เรากำลังเตรียมส่งมอบให้ลูกค้าสำหรับวันนี้นะคะตัวนี้มีโปรดาวเริ่มต้นนะคะที่เป็น Hi-Lander Grade Z เนี่ยเราให้ดาวเริ่มต้นอยู่ที่ 48,000 บาท 48,000 บาทลูกค้าสามารถรับรถได้เลยนะคะพร้อมอุปกรณ์ตกแต่งทั้งคันมีอะไรบ้างคะน้องยุ้ย
ค่ะอย่างเช่นวันนี้นะคะรถคันที่จะส่งมอบวันนี้เนาะอย่างที่เห็นได้ชัดเลยเนาะเราก็จะติดฟิล์มให้ลูกค้าค่ะ จะพาดูอุปกรณ์ของแถมนะคะตัวนี้ฟิล์มที่เราติดให้ลูกค้านะคะตัวนี้จะเป็นฟิล์มไฮคูนะคะซึ่งเป็นไฮคู black carbon ค่ะแล้วก็จะเป็นคิ้วกันสาดนะคะคู่หน้าคู่หลังเลยได้ทั้งสองคู่แล้วก็จะเป็นเบ้ารองมือเปิดค่ะตัวนี้เป็นโครเมียมนะคะ ติดตั้งมาให้พร้อมค่ะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยก็จะเป็นสครับเพจนะคะกันลายชายบันไดค่ะมาพร้อมให้ลูกค้าค่ะ
ฟรี
ใช่ค่ะ นี่ค่ะด้านหลัง ก็จะมีเป็นผ้าคลุมรถนะคะ นี่ อันนี้ จะเป็นท่อฝาถังน้ำมันค่ะที่แถมมาให้ ก็จะเป็นกระบะ liner นะคะ อุปกรณ์พร้อมใช้งานค่ะ แล้วก็พิเศษสุดๆสำหรับลูกค้าอีซูซุเฮียมหวนนะคะตัวนี้เราจะแถมเป็นหุ้ม belt ค่ะ หุ้ม belt ที่มีสัญลักษณ์อีซูซุนะคะปักอยู่ตรงนี้เลยอันนี้มอบให้พิเศษสำหรับลูกค้าเฮียมหวนโดยเฉพาะค่ะ ก็คืออุปกรณ์พวกนี้พร้อมใช้งานเลยค่ะแล้วก็พิเศษสุดๆนะคะ เงื่อนไขสุดพิเศษเลยลูกค้าสามารถ เลือกเงื่อนไขเลือกดอกเบี้ยได้ด้วยนะคะแล้วก็ตัวนี้เราจะแถมประกันภัยชั้นหนึ่งบวกพรบให้ลูกค้าฟรีเลยค่ะแล้วก็จะเป็นในส่วนของค่าจดทะเบียนก็ฟรีด้วยนะคะ
ยอดครับ ยอดเลยครับ แถมหมดเลยนะครับ
ใช่ค่ะแถมหมดเลย
นอกเหนือจากนี้นะครับ ถ้าลูกค้าสนใจนะครับช่องทางการติดต่อครับน้องยุ้ยครับผม
ใช่ค่ะอยู่ที่ช่อง YouTube เราเหมือนเดิมนะคะหรือว่าจะเป็นเพจเฮียมหวนหรือว่าเพจเซลก็ได้นะคะแล้วก็สำหรับคลิปนี้นะคะลูกค้าที่ชอบเนาะกดไลค์กดแชร์ให้ยุ้ยด้วยนะคะ นี่
ฝากด้วยนะครับอีซูซุเฮียหวนมิลเลอร์สาขาสว่างแดนดินครับผม
ค่ะสำหรับวันนี้ทีม พวกเราเนาะทีมหนึ่งนะคะ
ทีมหนึ่ง
ก็ แค่นี้ก่อนเนาะบ๊ายบาย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ